เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราอยู่ในเกม Monster Hunter Portable 3 RD อีกครั้งหนึ่งแล้ว ตอนนี้ผมอยู่ใน quest หมูป่านะ คือทำ quest เสร็จไปแล้วอะแต่ว่ามี quest ใหม่ขึ้นมา เป็นมอนใหม่เข้ามา มอนลับอะเมื่อกี้มันเพิ่งลองไปด้วย ไม่รู้ว่ามอนตัวนี้จะยากหรือเปล่านะ แต่ตอนนี้ขอฮิวก่อนแล้วกัน คือเพิ่งตีหมูป่าไปเลยอะเสียยาไปนิดหน่อยด้วย เจอมอนรอบ2อีกขอให้ไม่ยากแล้วกัน อ่ะฮิวเสร็จแล้ว เราต้องเดินตามหามอนรอบนี้ ตอนนี้อาวุธผมแล้วก็ชุดเนี่ยคือไปอัพมาแล้ว คือตีเกตจากิมาเป็นตัวของชุด ส่วนอาวุธเนี่ยก็เป็นกระดูกนะ เป็นดาบคู่ บอกเลยว่าเล่นได้ดีมากเลยดาบคู่ ภาคนี้ผมเล่นดาบคู่ถนัดมากเลย ไม่เหมือนภาคไลท์อะเล่นได้ห่วยมาก เดี๋ยวตอนนี้ผมจะออกไปหามอนก่อนดีกว่า cutscene แบบนี้เจอแล้วใช่ไหม ตัวอะไรขอดูหน่อยดิ จะได้ตีถูก เดินมาแล้วหุ้ย โอ้โห ไม่ใช่นะ โอ้โห ไม่ไหวว่ะ อย่างนี้ <laughs> รู้ทรงเลยอ่ะ โอ้โห จิโนก้า เดี๋ยวเฮ้ย ไม่ได้เล่นดาบโล่เนี่ย เฮ้ย มันตีเร็วว่ะ มันตีเร็วว่ะ จะรอดไหมเนี่ย ใครเขาให้เจอในแรงนี้เนี่ย แรง HR 1 เอ้ย2ดิ2ดิ ไม่น่ามีนะ โอ้ย นี่ไงมอนพิเศษที่เพิ่มเข้ามา บอสลับ บอสลับ โอเค ลองสักตั้งหน่อย ไม่โหดใช่ไหม ให้เจอแบบนี้ไม่โหดใช่ไหมโอ้โห ในภาคไลน์นี่โดนตบยับเลยอ่ะ โอ้โห เข้าหลังดีกว่า ยังไง มันเดินไปนู่นครับ โอ้ไม่มาอยู่นี่ มันอยู่นี่ มันอยู่นี่ โอ้โห วิ่งไปฟันสักทีก่อน พี่โอ้ย มันโดนนี้ โดนนี้ เดี๋ยว ขอฟัน โอ้โห หลบหนีด้วย เออมันเร็วอ่ะ มันนะ สายฟ้ามาแล้ว ขอฟันหน่อย โอ้ย ไม่โดน ไม่โดนเมื่อกี้ ฟันทีนึง เฮ้ย เดี๋ยวนะ ฟันไม่เข้า เฮ้ย ฮัลโหล ฟันไม่เข้า อุ้ย มันชนะได้จริงปะเนี่ย ฟันไม่เข้าอ่ะ แขนมันก็ฟันไม่เข้าอ่ะ เฮ้ย ฮัลโหล ฟันไม่เข้า คมเหลืองคือเอาไม่อยู่อ่ะเนี่ย ถ้าติดอ่ะ โอ้ ฟันตรงไหนดีอะถึงจะเข้า แขนก็ฟันไม่เข้าเนาะ เฮ้ย ขาเข้าอยู่ ขาเข้าอยู่ โอเค ขาเข้าอยู่อย่างงี้ ฟันหาง ฟันหาง ให้หางก็เข้าใช่ไหม หางก็เข้าใช่ไหม งั้นนะ โอ้โห กิ้งยังเสียเลือดเลยอ่ะ เจ็บ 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 เก็บดาบเลยอย่างนี้ ไม่ไหวแล้ว กินยาก่อน เฮ้ย เดินติดใช่ไหม เดินติด ขอฟันข้าง โอ้ย ใจเย็น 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 โดดหลบก่อน ตี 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 อุ้ย เฮ้ย มันตี3ครั้ง มันตี3ครั้ง โอ้ ลืมเลย ลืมไป อุ้ย มันโดดไม่ทันนะเมื่อกี้ อุ้ย เล่นในคอมอ่ะ ไม่เหมือนในปุ่มในมือถืออ่ะ ขอกินยาซะหน่อย ไม่ไหว ไม่ไหว เดินเนีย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 น เร็วๆอุ้ยอุ้ยทำไรทำไรโอ้โหโดนโดนโดน เฮ้ยโอเคสองครั้งสองครั้ง ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะขอกินยาอีกรอบนึงยังเดี๋ยวนะกินยาไป3 ขวดแล้วว่ากินยาไป3 ขวดแล้วยังไม่ได้ตีเลยอ่ะ ปาเพนบอลกัน โอ้ยเจ็บขอปาเพนบอลหน่อยไม่ได้หรือไง จะได้เอ้ยโดนนี่ว่ะโดนโดนโดนโอเคโดนโดนโดนเพนบอลโดนสวย อย่างนี้ก็รู้แล้วว่าจะไปทางไหนอะเราขอไปกินเลือดก่อนดีกว่า วิ่ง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  โอ้ยมานาหมดรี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 ขอไปฮิวก่อนขอไปฮิวก่อน ไม่ไหวละเจ็บมากเลยอะ ตีแรงมากกินโอก้า ผิวด้วยนะ กลับมาแล้วกลับมาแล้ว หลบก่อนได้เปรียบ โอ้ยมุมกล้อง เห็นอยู่เห็นอยู่เฮ้ยเฮ้ยตีใช่ไหมตีใช่สามทีสามทีสองอ้าวสองทีเหรอ โอ้โหฟันไม่เข้า what ทำไมฟันไม่เข้าโอ้โหโหลเฮ้ยโอ้ยล้มเลยล้มเลย มันต้องฟันแต่ขาหางอะมันไม่เข้าอ่ะหางอะเฮ้ยโอ้โหหรือว่าแทงไม่โดนด้านล่างอ่ะเมื่อกี้ มีฟันหางเข้าฟันหางเข้าอยู่ เน้นเอ้ยไม่ใช่หางขาถูเน้นขาเน้นขาเน้นขาอุ้ยอุ้ย ตีเร็วจังเลยอ่ะ ยากโอ้ยยากเลยยากจริงมอนตีเร็วไม่ค่อยชอบเลยอ่ะ ต้องเล่นดาบโล่อ่ะเอ้ยดาบโล่ภาคนี้มันกันลำบากอ่ะไม่เหมือนภาคไลท์อ่ะโอ้โหตีไม่เข้าอีกแล้ว มันต้องตีไปปลายขาเลยไปปลายขาเลยอ่ะ อุ้ยแปลงร่างโกรธแล้วใช่ไหมโกรธแล้วอย่างเงี้ยอย่างนี้น่าจะตีสัก3 ทีแล้วถ้าโกรธ อาวุธมีปัญหาแล้วอุ้ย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  จะตาย อะไรจะขนาดนี้กินก่อนกินก่อน อุ้ยกดทำไมเนี่ยกดผิดกดผิดอุ้ยโอ้โห หนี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 ขอไปฮิวก่อนเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาอีกรอบเดี๋ยวกลับมาอีกรอบ ไม่ไหวจริงโคตรยากเลยมอนพิเศษ อย่างนี้เราต้องฮิวแล้วรับดาบด้วยขอฮิวก่อน potion จะหมดแล้วอะ เฮ้ยเดี๋ยวลืมไปว่ามี mega potion อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวหาก่อนอันที่มันแจกฟรีอะอยู่ไหน อันที่แจกฟรีอะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง รับดาบก่อน คมเหลืองตีไม่เข้าอ่ะ ต้องคมเขียวอ่ะจิโนก้าเอ้ยแล้วคมเขียวระดับนี้มันมีไหมเนี่ยไม่มีไม่ใช่เหรอหรือว่ามีโอ้แต่มีนิดเดียวเองน่ะ เฮ้ย หลบ หลบก่อนอุ้ยตีเบ้าตีเบ้าอุ้ย ต้องรอให้มันตีก่อนนะเราต้องรอให้มันตีก่อน2 3ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ไม่3อยู่นี่เฮ้ยฟันแขนเข้าเฉยอ๋อมันโดนขาเมื่อกี้โอ้ยโดนขาก็โอเค ตีแมวไปตีแมวเอ้ยเดี๋ยวแมวตาย2ตัวแมวตาย2ตัวโอ้โหเจ็บ เพิ่งเห็นว่าแมวตาย2ตัวแล้วโอ้โห อุ้ยเอ้ยเดี๋ยวทุบอีกรอบลบโดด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 โอ้ยโดดโดดโดดอุ้ยเกือบไปทุบ3ทีมันโกรธตอนโกรธทุบ3ทีโอเคเข้าใจแล้ว นั่นน่ะฟันไม่เข้าอ่ะทำไมฟันเข้าบ้างไม่เข้าบ้างอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะหรือว่ามันต้องมีมุมเหรอมันต้องมีมุมไหมอ่ะ เฮ้ยมันหนีอ่ะโอเคมันหนีเฮ้ยไม่มันหนีมันหนีอุ้ยไหวอยู่ถ้ามันหนีก็ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ เอาอีกแล้วกดอีกแล้ว กดผิดอีกแล้ว ตาม จ้าเอ๋เฮ้ยทุบทุบลบลบอุ้ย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 เกือบโดนฟันเฮ้ยโดน ตรงไหนโดนอ่ะอกมันเหรอ อุ้ยอุ้ยโดนหางฟาดโคตรแรงเลยถ้าหางฟาดแถมติดสายฟ้าด้วย พาราไลซิสเหรอ อุ้ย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 ทุบ3ทีไม่ไหวแล้วขอฮิวก่อน ขอฮิวก่อนขอฮิวก่อนจ้าเอ๋เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยจ้าเอ๋ไงจ้าเอ๋ <laughs> จ้าเอ๋เรียบร้อยนอนเลยจ้าเอ๋ <laughs> อัวกลับมาแล้วเหลือ2ชีวิตเอาสิ2ชีวิตนี่แหละจะเคลียร์ให้ดู อุ้ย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 หมูโอ้โหใจเย็นนะอีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหทำไมต้องสู้ที่มีหมูด้วยไม่เข้าใจเลยอะ เซ็งอะโอ้โหมันชาร์จอีกแล้วหมูโอ้โหสู้ยากกันเนี่ยอยู่ไหนวะจินโอก้าเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรโดนเหรอ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่มันปล่อยเลเซอร์ปล่อยเลเซอร์ โอ้ โหหมูมันเหลี่ยมจริงๆอ่ะ ทุบให้หน่อยทุบหมูให้หน่อยจิโนก้าตายเลยโอ้โหนัดเดียวหมูตาย เฮ้ยหลบหลบหลบโอ้ยเฮ้ยอุ้ยยังไงตามไหมไม่ตามใช่ไหม โอเคไม่ตามมันเล็งแมวอยู่ตอนนี้แมวตาย1ตัวแล้วตอนนี้โอ้โหโดนเต็มๆเลยแมวบินไปเลยเมื่อกี้ โอ้โหเลือดแค่นั้นนะแมว โดดหนีโดดหนียังไงจะทุบไหมทุบโอ้ยหลบไม่พ้นหลบไม่พ้น ลุกขึ้นเฮ้ยอย่าเพิ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ยหลบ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 ทุบ3ครั้งเอ้ย ทุบ3ครั้งโอเคมันต้องชะงักไปนิดนึงโอ้ไม่นิดละไม่นิดละนิดนึงจริงๆอ่ะฟันขาฟันขาต่ออุ้ยติดหางอีกแล้วอ่ะติดหางอ่ะ อุ้ยหลบโอ้ยหลบไม่ทัน เจ็บมากไม่ตายยังไม่ตาย รัน เลยครับงานนี้อุ้ยโดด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 โอเคทุบแค่ครั้งเดียวใช่ไหมเมื่อกี้ อุ้ยวิ่ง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 ไปหิวเลือดไปหิวเลือดไปหิวเลือด โอ้เจ็บมากเลยอะ potion จะหมดแล้ว เฮ้ยอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง ขอฮิวก่อนจิโนก้า ตีแรงมาก Mega Potion เหลือแค่ Mega Potion โอ้โห เดี๋ยว อ่ะ Mega กับ Mega ไม่อยากจะใช้เลยอะ ใช้ไปเถอะ โอ้มา โดดใช่ไหมหลบโอ้ยหลบไม่พ้นโอ้หลบไม่พ้นนะ โอ้โอ้โดนอีกเหรอยังอุตส่าห์โดนอีก ฟันนี่ไงทำไมตอนนี้ฟันเข้านะอกมันอะ โอ้โหเรียบร้อยเฝ้าพระอินทร์นะสิงานเนี้ยเฝ้าพระอินทร์เลย มาชีวิตสุดท้ายละจะชนะไหมโอ้โห มันต้องชนะดิใช่ไหมวะ อุ้ยกดผิดอีกโอ้โหดวงไม่ดีโอ้โอ้โอ้กดผิดอะเมื่อกี้โอ้โหแย่เลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ ทุบสองทุบสามโอเค ได้ ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้เราชนะได้ อุ้ยระเบิดเกือบโดนเมื่อกี้โอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน แหมขอฟันขอฟันเฮ้ยทำอะไรโดดปะเมื่อกี้โดดปะ อุ้ยโดดโดดโดด หลบก่อน หาโอกาสตีก่อน กินโอกาโอ้โห โอ้โหมันโดดใช้หางฟาด ถอยก่อนนะถอยก่อนไปฮิวก่อน ใจเย็นนะหันหน้ามาดูก่อนโอเคมันสนแมวตอนนี้ แมวเราตายหนึ่งตัวแล้วอีกตัวหนึ่งก็ไม่ตายอย่าตายไปแล้วเลยลบสามทีสามทีสามที อุ้ยไม่โดนไม่โดน ฟันแขนฟันแขนฟันอกติดอก อุ้ยติดอกอ่ะเมื่อกี้ โดดหาโอกาสแบบเมื่อกี้ให้มันทุบทั้งสามรอบก่อนแล้วค่อยกลับไปตีอุ้ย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  เฮ้ยลอยเปล่าลอยเปล่าอ๋อไม่ลอยโดดใส่โดดใส่เมื่อกี้ ฟันตูดฟันตูดอุ้ยฟันขาไปฟันขาไปฟันขาไปเฮ้ยหลบหลบหลบมันตีแน่มันตีแน่ เกือบโดนเกือบโดน มาเริ่มรู้สไตล์แล้วเริ่มรู้สไตล์แล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นนะใจเย็นนะ เฮ้ยมันหนีมันหนีอุ้ยสวยมันหนีมันหนีแล้ว มันหนีก็แปลว่าเจ็บแล้วไม่เจ็บก็เหนื่อย เฮ้ยตามมันหนีต้องตามอย่างนี้ ขอไปฟันหน่อยเถอะเฮ้ยแมวยังไม่คืนชีพอะ เราจะรอแมวคืนชีพก่อนเมื่อกี้ ทุบสามทุบสามใช่ไหมหลบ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  ฟันแขนอุ้ยเอาอาวุธอีกแล้วอ่ะอุ้ยแรงเจ็บเจ็บ โอ้โอ้เกือบตายเกือบตายอู้ไม่โดนทุบสามทีเฮ้ยจังหวะนี้ ได้ฟันโอ้หมู โคตรเหลี่ยมเลยหมู เฮ้ยถอยถอยถอยกัน เดี๋ยวโดนทุบโอ้ยเฮ้ยโอ้โห fail โอ้โห fail เลยงานนี้โอ้โหแพ้ครับ quest fail เรียบร้อยโอ้โหไม่น่าเลยเมื่อกี้สำเร็จ1 quest แล้วก็ fail 1 quest โอ้โห ยอมใจเลยจริงๆอ่ะ เอาละครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ <laughs> โดนตบยับยับเลย โอ้ quest เสร็จ1แล้วก็ล้มเหลว1จินโอก้ามันโหดมากเลยอ่ะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้ตัวใหม่รอบหน้าที่เจอมันนะ สำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ